สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีพ่อพี่น้องสุขุสุคนเนาะ ตอนนี้นะคะ มาเกี่ยวข้าวอยู่บ้านสีเขียวพี่น้องหลังจากมาแต่งงานยายเงิงเนาะ นายยายเงิงก็อยู่นี่แหละค่ะนี่จ้า ตอนนี้มาเกี่ยวข้าวอยู่เนี่ยบ้านสีเขียวพี่น้องเนาะ อืมก็ กินข้าวยังแน่แล้วก็ลงมาต่ออยู่พี่ก็บ่ได้เอาหลายดอกพี่น้องเนาะ บ่เอาหลายหางหลายประมาณสี่สิบ คนละไม้คนละมือพี่น้องลงอืม
รอบแรก
โอ๊ย สี่สิบกว่า
ลงมาไหนได้
ทั้งเบิด ผู้บ่าว โอ๊ย เลือกหญ้าหน่อยเด้อผู้บ่าวเด้อ หญ้าแห่งกะลาอยู่ อืมพาเขาลงตอนนี้ประมาณ พอดีบ่ายโมงพี่น้องเอ้ยตอนนี้ พาลงมาเกี่ยวอยู่บ้านสีเขียวต่อเราก็สิบ่ได้เกี่ยวเบิดทุกไร่ดอกเพราะมันยังบ่ทันสุกคัก
กับลูกกันนั่งดาวเด็กว่ายุ่มกันลูก ลูกนางดาวก็ห่วยบาดนี้เนี่ยลูกนางดาวคุม คนใต้เลยหาย
อืม
ตะกี้มาตะกี้ขนาดนี้ยาก
เป็นมื้อแรกที่เราลงเนาะ
ว่านาเด้
อ้าวอีเพื่อน อีเพื่อน มึงเห็นอยู่ผู้ชายแล่นแตกสวดๆลงมาน่ะมึงเห็นอยู่
แต่คือสวดทางใดบัด ลูก ห่วยน้ำลูกก็เอื้อยบัด
สี่สิบเอ็ดสี่สิบสองคน ตายละขับไปเพื่อนเขาเกี่ยว คนเดียวนี่ อีเพื่อนมึงพาเกี่ยวแล้วพาไปเกี่ยวน้ำผู้ชายไว้
ฮะ
พาเร่งแล้วไปเกี่ยวน้ำผู้ชาย เออ
เฮ็ดเป็นเรื่องผู้ชาย
ปลาลาผู้เดียวเลยนะยายนั่นน่ะ เออ ไปเกี่ยวน้ำผู้ชายพุ่น <laughs>
เออได้ใช้ผู้ชายนั่น
เสื้อแดงนี่ก็แม่นนี่ เสื้อฟ้านี่ก็แม่นลายนี่ก็แม่นมึงสิเอาผู้ใดเดี๋ยวนี้
เมีย ว่าเมียเขามาได้
เอ้ากูละเมื่อยนำเด้
เนาะ
มึงตัดคำว่าเมียเขาออกจากปากได้ดูหั่นน่ะ
ไปหาเกี่ยวกับผู้ชายก่อน
เอ้ยไว้แล้วไปเกี่ยวน้ำผู้ชายเพื่อน เออมึงให้เกี่ยวบาดมือเด้อ
จับจับจับมาดูลูกเกี่ยวมาแล้ว
<laughs> เอ้ยพาเกี่ยวเอ้ยเพื่อนไว้
หาปลาข้อใหญ่กันเด้อ
เออเออไว้ไว้ <laughs> ลงคาเดียวกันแล้วละให้เดียวมันเข้ามันห่างโอ้ยผู้บ้าจะคือปลาหัวบักใหญ่นี่นะบ่ นี่ จะคือปลาบ่
อ๋อแล้วก็ลงพี่
อ้าว จะคือปลาไว้นะหัวมันง่ายนะบ่
เห็นเนี่ยบ่มาบ่ยอด มาใช้บ่ยอดจะเห็นแนวอยู่นี่นะ
แม่นบ่
ฮะ
เอาแหละจะไปไปอย่างซี่บัดนี้นะ
แล้ว
เอาแล้ว นั่นนี่ก็เป็นบัดนี้นะ อืม อีเพื่อน มึงบ่เอาบ่ผู้ชายค่อยนี่นะ ฮะ
ไปยอด ไปบ่ยอด
ไปสอนน้ำเล่าวนะอันนั้นน่ะเราตายใช้บ่บ่ฮู้ อย่าไปถามหา จักตายอยู่ไส ทีมย่อไว้ในแต่นี่แหละอันนี้นะ โอ้ย เราบ่มีชื่อบ่มีเสียงนี่ทีมตายไว้นี่แหละ เอิ้นก็บ่รู้จักชื่อนี่ อืมอยากตายอยู่ไสก็ตายโลด อือ <laughs> ไอ้ยอดไอ้ยอดก็บ่ไอ้ยอดนำ ตายซะ หูดับตับไหม้ก็บ่ว่าดอกหูก็ดีอยู่
มันแดด โอ้ย
ไหนคำว่าแล้วตายบ่ได้ยินไว้ว่าแท้
มันแดดหูอื้อนะ
เออ ดีละงานแต่งเจ้าข้อยก็สิบ่ได้ไปหูข้อยอื้อข้อยก็ได้
อุ้ยไปอยู่ได้
<laughs> งานแต่งเจ้าก็ข้อยก็สิหูอื้อไว้ข้อยก็ได้โอ๊ยจักเว้าอิหยังบ่ได้ยินอือ ฮ้อนแดดอยู่ผู้บ่าว เดี๋ยวสาวจ้อยมากางร่มให้
โอ้ยดีแล้วคะแนนน่ะ
ฮ้อนอยู่ถามนะฮ้อนอยู่อื้อ
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
โอ๊ย อืม <laughs>
เออ คืออยู่เนี่ยน่ะ
แต่เป็นหน้าสองต่อสองบ่
หาไปนั่ง กายม
อืม ชะนีต้องชะนีต้องเข้าใจนะคะผู้ชายต้องมาก่อนนะคะ <laughs> ผู้บ่าวพี่น้องเอ้ยใครสนใจติดต่อได้เด้อ เมียเขาบ่อยู่ตอนนี้นะ ผู้ใดคิดรู้สึกว่าเป็นเมียนั่น อันเซยไว้หน่อยเด้อค่ะ <laughs> รู้สึกอยู่บ่ <laughs> รู้สึกอยู่บ่ <laughs> โอ้แสบหูแสบตาน้ำเสือผู้บ่าวนี่เด้พี่น้องเอ้ย เกี่ยวข้าวหน้าบ้านสีเขียวพี่น้องเนาะ อืม ไว้ๆหน่อยด้วยยอดไว้ๆหน่อยดู หน้าน้อยๆหนึ่งก็ได้ไว้ๆแน่ พนักเสือลูกเอาเมียโอ้ย
อย่างนี้อะไร
เฮ็ดเวียกพ่อหง่อยๆ ไว้ๆแน่ปืดปาดปืดปาดใส่คือผู้ชายแข็งๆหน่อยดู นี่อ่อนแอแหละอยู่ สิเพศยังเขาได้นี่เดี๋ยวบ่เหรอ
ให้เขาแล้วเหตุให้
โอ้ย เป็นผู้ชายทั้งแท่งอย่าบ่เหรอ คืออ่อนแท้ พี่น้องเอ้ยยังโสดบ่จองเด้อไผอยากได้ก็จองโลดนี่ บ่ได้หนูก็สิมัดคอ ผูกไว้ให้ โอ้บ่มัดก็ได้ดอกผู้ชายเขาเต็มใจอยู่ เออแม่นบ่ไอ้ยอด <laughs> เออว่าซั่น เมื่อยเด้ เมื่อยเด้
หล่าลอยทั้งตัวตนเนาะ
<laughs> บ่มีแฮงจะเดินเลย อีเพื่อน อีเพื่อน ไวๆนี่ผู้ชายเขาง้อมฟังเลยนี่ เร็วๆ เขาง้อมฟังแล้วไอ้เพื่อนไวๆนี่
อะไรเนาะจะเอาไป จะเอาไปอะไร
ใหญ่ชอบ
อะไรซะก่อน
เกี่ยวไปพุ่งไปจ้าโอ้ย
เกี่ยวแต่ข่าวได้ยังมาเกี่ยวข่อยก็พอได้ ถ้ารู้สึกว่าเป็นเมียในเกี่ยวแต่ข่าวได้ยังมาเกี่ยวข่อยได้ข่อยบ่เกี่ยวได้ อืม แล้วให้ที่สามพี่น้องเอ้ย ค่าเดียงแล้วสามให้เลย ให้ที่สี่ที่ห้าบัดนี้ สิลงซ่านเด้อคลิปก็ได้ อีเพื่อนมาก็แค่แล้วย่างนะเราบ่มีแห้งย่างนี่ๆเบิ่งดูนี่ นัสละต่อเพื่องน่ะนี่
ไอ้ก็บอกเฮ้ย
เออเร็วๆมาก็แค่แล้วย่างนะพยุงแล้วนี่ เอ
เมียก็มีนะ
อย่าเข้า ให้เขาย่างอยู่หั่นแหละเออ ไปไว้เออพยุงก็ไปเออเออเออ เออจังซั่นแหละเออเออ เออ เขาเขาได้แห้งจักบ่ โอ้ยเด้
ใจผู้บานใส่
นี่ผู้บ่าวนี่ใช่เลย นี่
เออ เพราะเขาก็ซี่ได้ค่ะ
ผู้ชายเบิ่งเบิ่งแนมหาผู้ชายเพื่อนข่อยก่อน
ฉันจะไหวเพื่อน ใช่
นี่ผู้ชายนี่นี่นี่ทางหน้ามึงนี่เออ สามสี่คนนี่นกไปเออเนี่ยสามสี่คนนี่นกไปโลดนี่
จัดค่ะ
นี่ เข้าไป เลือกโลดเปิดหมวกเบื้องหน้าแน่ว่าไพ่เป็นไพ่นั่น จะไหนสิลงถือชะนี้นะ
อ้าวบ่เป็นบ่มาบ่
หนาว
ฮะ
บ่ได้มา
อ้าว
เออนั่นแหละข้างๆมึงนั่นแหละข้างๆมึงนั่น
ผู้บ่าวเก่าจังเลยค่ะ
เออ
เอาไปได้นะ
มึงอยู่กลางเลยโลด
เอาไปได้
เอาตายละ
ว่าเพื่อนไปได้แล้ว
กูบอกให้มึงเปิดหน้าเบิ้งเปิดหมวกเบื้องหน้าเข้า
โอ้ ให้เขาเบิ่งหน้านะคะ
อีตลอดมึงเอ้ยเออ
โอ้ยฮ้อนแดดว่าซั่นน้อง
พี่น้องล่าสุดเพื่อนหนูอยู่กับผู้ชาย เอ้ย
แม่น
มีแหงแทนมันดิ
อ้าว มีว่าต้าบ่ แม่นบ่
มึงก็ถามแล้วตีมาถามนี่กูกูสิฮู้ตี
บ่แม่นอยู่
โอ้ย
ต้าอยู่เฮือน นะว่าต้าเพิ่นมาสิบ่อีหลีได้
เจ้าเรามึงเสียผู้บ้านแล้วจะเอาบาต้า ฮะ
อ่าบ่จองค่ะ
มึงถามหาคนอื่นเห็นยังนี่นี่สองคนแหละอยู่น้ำกันนะ มึงสะพายมึงก็เอามึงก็จะเอาบ่ซ้ำมึงก็อยู่กลางๆนะน่ะ
โอ้นะผมเอา
โอ้ยเพื่อนนู่นนี่ เออ นั่นนี่ก็เป็นพี่น้องเอ้ยเพื่อนนู้นนี่เนาะ
เริ่มแล้วเกี่ยวข้าวซอยเด้อ เห็นบ่ เขาสิเกี่ยวข้าวซอย
มาแนมหาผู้ชายพี่น้องเอ้ย ตามันบ่ได้แตกอิหยังดอกคันบ่บอกมันก็ได้
หาข้าวข้าว เกี่ยวซอยได้ ว่ากินข้าวอยู่น้ำพร้อมได้
อีเพื่อนมึงก็อยู่ห่างเพื่อนอันผู้บ่าวแล้วมึงไปอยู่ข้างกลางนะผู้บ่าวยังไม่อีกผู้บ่าวอีเพื่อนคอยอยู่กลาง ยังไม่ข้างพี่เจ้านะ ไม่ไหว เออมนเข้ากลางนั่นเออ เออจังสั้นแล้วเออ <laughs> มัวกันเดียวกันอีก <laughs>
น่าจะเอาเพาะยานะ
เออกรุ๊ปกันเดียวกันเลยเออรายเดียวกันพร้อม
เนาะจะได้เมียนะ
อืม
ฮะ
เออ
ได้เมียแล้ว เมื่อจะไม่มีเมียฉัน
เออมึงว่าไพ่นะ
โอ้โห
<laughs>
คนละพันเอาบ่
เออบ่ฮู้ว่าไผ
โอ้โหค่ะ
เออ
เจ้าเรียกคนละพันนะ
มึงเบิ่งหน้าเบิ่งตาคักดู
บ่
เบิ่งหน้าเบิ่งตาคักดูหั่นน่ะว่าไผนะมึงเบิ่งดู
ใช่
<laughs> เมื่อยเด้ เออเอาเออ
นาง
เออกอดคนนั้นแล้วมากอดคนนี้เอาเออ เออ <laughs> อาจจะแม่นบ่เห็นมัน
ยังแตกไร
เมื่อยนะ
ระวังเกี่ยวคอเด้อ
เออ
ระวังได้ได้เกี่ยว
เออ โอ้ย
เพื่อนทำอะไรให้เพื่อน
โอ้ย โอ้ย กูเมื่อยนะมึงเด้
เต็มเลยไปหาเด้อบอก
เออเอาเออ
จองเด้อ
โอ้ย
แต่ว่าจองก็อยู่เฮือนหมดแล้วจองก็ อ้าวไปจองเจ้าเนาะ จองอยู่เฮือนหมดแล้วจองกัน
โอ้ยกูเมื่อยนะมึงยังไง
ได้คือว่า กอดผู้บ่าวน้อยอยู่ถ้าจอยโอ้ยบ่ได้บ่ได้
มึงถามแล้วเด้อว่าซื้อแนวใด
อ่า โอ้ยทำไมพี่น้องขยะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ เอาอีกแล้ว
ไล่สักกระเด็บพันค่ะ
มึงถามมึงดูว่าเราซื้อแนวใดหั้นน่ะ
ว่าจะซื้ออะไรก่อน
เออ
ฮะ
สีดอน
เออ
พี่ดอนอ๋อ
เออ
เต็มเล็บหาค่ะ
พี่น้องเอ๋ย
แท็กซี่อะไรพี่น้องเนาะคนอุดอยากปากแห้งไปโดนแล้ว
แม่ค่ะคุณชาลายมือค่ะ
เอาละไปตัดให้ดูสิปาดคอก็แล้วแต่สองคนเจ้าหามแล้วไปคุณทีมน้องๆก็แล้วแต่ไปไปไป
มาค่ะชาลายมือนะคะ ให้ขาดน้ำนะคะ
เมื่อยเด้ หามลงถีบลงน้ำไปไม่ขาดน้ำสองเดียวนะ
เนาะจังหน่อยสาวเอื้อยพาไปหากินดอกน้ำก็ได้
อืม
เวลาตอนนั้นค่ะ
บ่กินน้ำบัวควายก็สิพากินน้ำทรายอยู่ดอก อ้าวแมงมัน ไอ้เอาแมงมันนี่ ฮะ ค่ะค่ะ ค่ะเดี๋ยวหนูไปเอา อ่าเก็บแมงมันนั่นน่ะนะ
ไปละ
ทางหน้าเจ้านั่นเลย
ชึบ
อ๋อนี่ตัวหนึ่งนี่
ใช่ นี่นี่มันพี่น้องนะ
อ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาข่อย
มันพี่น้องเลย
เอาผู้บ้าจะหยิบภาพไปใส่นี่หามันไปก่อน
หามบ่ได้ดอก
สองคนนี่ อ่ะอ่ะ
เป็นหมู
อันนี้คือตัวแมงมันเลยค่ะ
มันพี่น้อง
ฉี่ขึ้นไปเอาอีแม่ซ้อนกันพี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้อง
ว่านัวหัวม่วนกับอีกเพื่อน ความมันอยากผู้ชายแฮมันจะบ่เห็นว่าผู้ใดเป็นผู้ชาย
ถ้ากับน้ำพี่น้อง
นี่เอาผู้เสื้อแดงนี่คันมึงชั่วร้ายก็ได้เออ เอาผู้เสื้อแดง
ใช่กับอะไรน้ำค่ะ
เอาผู้เสื้อแดงนี่ก็เสื้อลายนั่นน่ะ เออมึงจะเอาคนได้ก็เอาโลดเออเอาคนได้ก็เอาโลดเออ
ใช่กับ
มื้อแรกมันจังเลี้ยงเรา เออโอ้ย ผู้ใดเป็นเมียนั่นปิดหูปิดตาไว้เด้อ
เมียอยู่เมียกันอยู่ห่างนะ
โอ้ยเห็นอยู่ค่ะ
ไปไปผู้ใดเป็นเมียไปเกี่ยวให้อื่นไปไปเพื่อนเขาอยู่นี่ไหม
แล้วก็จะเลี้ยงลูกน้อยบ่
เออให้มันซอยเลี้ยงสักก็จากมือนึงนี่
บอกบอกอีจอยด้วยลูกกินนมยางนมพงกับนมกล่อง กล่องแล้วเออนมกล่องนะ
เออ จัดไปมันก็กินนมเขาแบบนี้นะเออ โอ๊ย เมื่อยน้ำเด้ <laughs> โอเคเดี๋ยวสิไปหาอีแม่ซ้อนก่อนพี่น้องเกี่ยวเข่าบัตรสีเขียวมานี่ อืม หาแม่ซ้อนแม่ซ้อนเตรียมตัวแล้วนะคะเดี๋ยวเราลงมาเดี๋ยวไปหับมา เกี่ยวเข่ากับสีและว่าอีดอกเพราะว่ามันห่างเขาเฮานะมันบ่ได้นาคือเขาลุงตุย ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะพี่น้องคลิปนี้จบไว้สมีคลิปหน้าพอกันจ้าพี่น้อง